ดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินจะมา Update ความคืบหน้าเกี่ยวกับการสร้างรายได้จาก reels Pay นะคะ ซึ่งถ้าทุกคนจำได้เนี่ยเมื่อประมาณ สอง เดือนก่อนแอดมินได้อธิบายเกี่ยวกับการสร้างรายได้จาก reels Pay เนี่ย สำหรับเพจนะคะที่เข้าเงื่อนไขนะคะผ่านอนุมัติการสร้างรายได้ช่วงพักโฆษณา หรือโฆษณาใน stream สำหรับวิดีโอ on demand มาแล้ว ซึ่งเงื่อนไขก็คือ หมื่น ติดตามนะคะ หกแสน นาทีนั่นเอง ซึ่ง สำหรับเพจเหล่านี้นะคะ ที่มีการลง reels บ่อยๆเนี่ยนะคะจะสามารถสร้างรายได้นะคะ จาก Reels ได้ แต่ต้องผ่านเงื่อนไขช่วงพักโฆษณาก่อนถูกต้องไหมคะ แต่หลังจากวันนี้นะคะที่แอดมินเนี่ยได้พูดคุยกับน้องแอดมินเพจนะคะ ซึ่งเป็นแอดมินเพจของ Happy ลาวใต้ไทยสารวันนะคะ ก็ได้แบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ เนื่องจากว่าเพจน้องเขาเนี่ยยังไม่ผ่านเงื่อนไขช่วงพักโฆษณานะคะ แต่ว่ามีการลงคลิป Reels อย่างต่อเนื่องประมาณ หกสิบหก คลิปได้นะคะ แล้วก็เพจน้องเขาเนี่ยเปิดสร้างรายได้จากดาวไปแล้ว Facebook เนี่ยก็เลยเห็นว่าน้องเขาเนี่ยลงคลิป Reels ค่อนข้างบ่อย แล้วก็เป็น Reels ที่มีความเป็นต้นฉบับสูงนะคะ ก็คือเป็นเสียงน้องเขาบรรยายถ่ายคลิปเองทุกอย่างนะคะเขาก็เลยส่งคำเชิญมาให้น้องเนี่ยตั้งค่าสร้างรายได้ได้ ดังนั้นวันนี้แอดมินก็เลยจะมาบอกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านเงื่อนไข การสร้างรายได้นะคะ จากโฆษณาใน stream สำหรับวิดีโอ on demand เนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้จาก Reels ได้โดยตรงแล้ว โดยที่ไม่ต้องผ่านเงื่อนไข หมื่น ติดตาม หกแสน นาทีนะคะ หรือไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านเงื่อนไขช่วงพักโฆษณามาก่อน ก็สร้างได้แล้วนะคะ แต่สำหรับ Facebook ส่วนตัวเนี่ยยังรอ Update ความคืบหน้าอยู่ว่าเมื่อไหร่ที่ประเทศไทยนะคะจะเปิดให้สร้างรายได้ได้ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ เพราะสำหรับอเมริกาเนี่ยเห็นว่าทำได้แล้วเปิดเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ จากที่แอดมินเข้าไปดูเงื่อนไขล่าสุดการสร้างรายได้จาก reels Pay นะคะสำหรับอเมริกาเนี่ยก็คืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการลงคลิป Reels อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ การ มีคนเข้ามาดู Reels เนี่ยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยยอดวิวก็คือประมาณ หนึ่งแสน play นะคะ หนึ่งแสน วิวขึ้นไป ก็จะเข้าเงื่อนไขนะคะ แต่ว่าเขายังกำหนดว่าจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ ดังนั้นสำหรับคนไทยนะคะที่จะสร้างรายได้จาก reels Pay เนี่ยก็จะต้องได้รับคำเชิญนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ ให้ลง reels อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าเงื่อนไขในการสร้างรายได้ได้แล้ว แต่จากที่คุยเนี่ยยังเป็นเพจอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ Facebook ส่วนตัว ยังไงก็ดีใจกับข่าวดีนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยลง reels แต่ว่าสร้างรายได้ไม่ได้โฆษณาไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ผ่านช่วงพักโฆษณา แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะ ลง reels อย่างต่อเนื่องแบบจัดเต็มไปเลย แต่ว่าสำหรับใครที่อยากสร้างรายได้กับ reels ที่เป็น Facebook ส่วนตัว อันนี้จะต้องรอหน่อยนะคะว่าจะมีความคืบหน้ายังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีคนที่ยืนยันแล้วว่าอยู่ในประเทศไทยนะคะพำนับอยู่ในประเทศไทย และสามารถสร้างรายได้จาก reels ได้จาก Facebook ส่วนตัวนะคะ มา confirm เดี๋ยวแอดมินจะมา Update ข่าวสารให้ฟังอีกทีนึงค่ะ ยังไงใครที่เปิดรายได้กับ reels ได้ โดยที่ไม่ผ่านช่วงพักโฆษณาก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ